ขอโทษนะวันนี้เราไปไหนกันคะเนี่ย
ไปคลองบางหลวงค่ะ
ครั้งนี้เราไปกัน3คนแต่ว่า
เราเปลี่ยนคนไป
ใช่ ตอนนี้เรากำลังจะไปรับเพื่อนนะคะ เพื่อนที่ไม่ได้เจอกันมานานมาก
อันนี้เป็นครั้งแรก เอ้ยไม่ใช่ครั้งแรก อันนี้คือครั้งที่สองในรอบหลายปีที่ได้เจอใช่ปะ
ใช่ ไม่ได้เจอมา1 ปีครึ่ง โอเคครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปรับเพื่อนกันนะคะ
รับพี่ไอ ซ์ค่ะ
Let's go แล้วไม่กล้องไปไหน
มันค่อยๆเลื่อนลง
ตอนนี้เราอยู่ร้านข้าวนะคะ ร้านข้าวชื่อว่าร้านอะไรนะ
ร้านบ้านพึ่งคาเฟ่บ้านพึ่งศิลปะ
ร้านคาเฟ่ คาเฟ่บ้านพึ่งศิลป์นี่
อ้าว ให้ข้อมูลที่ผิดเพี้ยน
อันนี้เราไปรับเพื่อนมานะคะ ที่เราบอกไปเมื่อกี้ว่าเราไม่ได้เจอเพื่อนมา1 ปีครึ่ง
ใช่เราเจอกันแค่ปีละครั้งถึงสองครั้งเท่านั้น
คือเราเป็นคนละสไตล์กันเลยนะ
ไปล้างเพื่อ
เพื่อนเราหน้าเหมือนฝรั่งเลย
เออแล้วนี่ค่ะเกาหลี
เอฟ你好谢谢
นี่ค่ะ รอกับข้าวมานะคะ แล้วเดี๋ยวเรากินข้าว แล้วก็ไป เขาเรียกว่าอะไรนะ บ้าน
บ้านศิลปิน
ศิลปิน
ใช่ใช่ใช่
เราจะไปบ้านศิลปิน
อันนี้ทุกข้อมูลถูกต้องนะคะ
ถูก
อืม อันนี้เขาไว้ทำอะไรอ่ะ
โอ้ย
อ่ะ
น่าจะเป็นที่ตั้งอะตรงนี้มันจะมีแบบ
อืมที่ตั้ง
จะเสร็จแล้ว มาแล้วครึ่งทาง
สวยงามค่ะ เริ่มยัง
โล่งหัวโล่งพอๆกันนี้เลย
<laughs> คือล่าสุดที่ วาดรูประบายสีก็คือน่าจะปีที่แล้ว ที่เรียนเป็นเรียนระบายสี
อ๋อเรียนวาดรูปอะนะ
ใช่ ต้องทาสีขาวลงไปก่อนเพื่อที่จะไป รองพื้นก่อน beauty blogger มาลองพื้นอะไร
ลงพื้นก่อน
นี่นะคะคือผลงานของเพื่อนดิฉัน
ไหนโชว์สิ
ขาย
จิตรกร
ขาย 5,000
อันนี้ ราคา
5,000
เริ่มประมูลที่ 5,000 บาท
โอ้โห5,000เลยเหรอ
5,000เลย
เป็น abstract ค่ะ อันนี้คือ
ระวัง เลอะ วินโดว์
Windows XP
หน้าต่างนะโดดลงไปเลย
กลายเป็นอย่างนั้นไปแล้ว
หน้าต่างเออต้องมาเลย
เป็นต้นไม้ยัง <laughs> ตอนนี้นะคะทุกคนอยู่คนเดียว เพื่อนเราออกไปหาอะไรกินแล้วนะคะทุกคน เรากำลังทำสวนดอกไม้ ที่เป็นสวนดอกกุหลาบ ซึ่งดูกันนะคะว่าเสร็จก่อนเพื่อนมาหรือเปล่า ว่า มันมาแล้วเราก็ยังไม่เสร็จ แต่ถ้ารีบมันก็จะไม่สวยถูกปะ มูปั่นใส่เกลือนิดนึง เป็นไงคะ นักศิลปิน
ถือกำเนิดแวนโก๊ะตัวน้อย
ไม่ใช่ ง่วง อันนี้
อยากกินหมูจุ่ม
หิว
อื ใช่
เดี๋ยว
รู้ได้ไงอ่ะ
โอเค เดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่านะคะ แล้วเดี๋ยวเราตอนเย็นเรามีไปดินเนอร์กับคนชื่อว่า
คุณยศรี
ยศรีมณีนาถเบญจมาศมณีจันทร์สวรรค์ส่องทองบูรพามหาพระมณีทองมาเฮ้ยกูจำได้
มันน่าภูมิใจตรงไหนนะ
โอเคเดี๋ยวเรากลับบ้านกันก่อนนะคะ ไปพักผ่อนไปอะไรแล้วเดี๋ยวเราตอนเย็นไปกินข้าวกัน
ไปรับคุณนาย
ใช่เราไปรับคุณนายด้วย ไปค่ะ ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะไปรับเพื่อนนะคะ เปิดกล้องแบบยมมากเพิ่งนอนไป
ยมกันทุกคน เอ้านอนเหรอ
ใช่นอน
ไปนอนตรงไหน
ไปนอนตรงโซฟาบ้านเอ้ยทุกคนเดี๋ยวเราไปรับ
โล
<laughs> คุณครู
คุณครูอ๋อง
นะคะคุณครูอ๋องค่ะเจอกันค่ะ รับเพื่อนมาแล้วนะคะทุกคน ทรงแบบ
ทรงอย่างแบด
คุณครู <laughs>
คุณครูสอนวิชา
ทรงอย่างยม
Airline Service
แซดอย่างบ่อย
เริ่มยมแล้วนะคะ
ยมมากเลยเหรอ หิวไหม
หิวมากค่ะ
เราจะไปกินอะไร
อุ๊ย ดีแล้วล่ะ
ไม่รู้ค่ะ
อ้าว
เอาแล้วร้านที่ส่งมาอ๋อหมายถึงเมนูใช่ไหมเมนู
ไม่แต่ คือเมนูอะยังไม่รู้แต่รู้เมนูน้ำแค่นั้นแหละ
โอเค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 
งั้น
แต่ร้านน่ะรู้แล้วว่ากินร้านไหน
รู้ร้านไหนเออแหม
แต่ตอนนี้ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าไปยังไง
เป็นคนชวนไม่รู้ได้ไงร้านไหน
งั้นเราไปเจอกันที่ร้านเลยดีกว่า
เจอกันค่ะ
บาย
เป็นเคสที่แบบว่าผู้ชายน่าชอบแบบดูบอลได้ทำนั่นทำนี่ได้แบบไปกินเหล้าได้ อย่างเงี้ยคุยเรื่องนี้ได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย นั่นเนี่ย
อุ้ยอู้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 กระเด็นอู้อ่ะ
แต่ฉันพูดจริงๆว่าคนที่จะ
จากผู้อยากกินหมูกระทะเป็นผู้ประสบภัย
มาแบบ มา มาอะไรกับ ทั้งความคิดแล้วก็หน้าแล้วก็
ยังไงนะ มึงเหมือนเชฟป้อมเลย
ไม่ถึงตัวเอง
เฮ้ย
ที่นี่
มึงกูหันหน้ามาฝั่งเนี้ยแล้วเหมือนเชฟป้อมจริงทรงผมอะใช่เลย
ใครเขาให้ลงอย่างนี้
จะกินไหมทำให้กินเนี่ย
เตือนแล้วนะ
เอ้า
อย่าทะเลาะกัน
ครับเชฟ
เชฟเตือนแล้วนะคะ
อุ้ยถ้าคุณเป็นเชฟป้อมผมขอเป็นเชฟเอียนได้ไหม เฮ้ยอยู่เฉยๆถูกปะ เขากำลังคิดอยู่ว่ากัน
คือทุกคนสลัดเยอะมาก
ระวังอ๋อง
ซึ่งไม่มีใครกินกับฉันแน่นอน
ฉันไม่กินสลัดค่ะฉันไม่กินผักแล้วหนู
คือสลัดอ่ะมันอร่อยมากนะทุกคน
ลืม
จิ้มพอนสึ
ไม่กูไม่ลืมอยู่แล้ว อันนี้รวมจานกับนั้นเลยนะ เพื่อแทนหน่อยเด็กกิ๊ก ค่ะ
ปีชะอม
อืม
คือสลัดกินคนเดียว
อ๋อโอเคกูกลัวว่าไอ้จะล่วงน้ำก่อนอันดับแรก
มา หาชื่อมา หาฮือ
ข่าวเฮอ
หาฮือ เป็นหาฮือ อืม เยี่ยม
คืออยากให้ดูว่าการกินซีนี้ด้วย
อ๋องเลิกทำตัวอย่างนั้นแย่งซีนคนในนั้นสะซะนะ
คืออยากให้ดูว่ามันแบบอุ้ยมันน่ากินเนี่ย
ชีวิต
ทีหลังเอาจารย์มาด้วย แอคแอคหน่อยแอค แอค ได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะทุกคน นี่เรากำลังจะไปเช็คบิลแล้วก็บอกลาเพื่อนๆนะคะ
<laughs> ดีนะไม่ถ่ายข้างหน้าเมื่อกี้
<laughs> ออกหมดแล้ว
1,700
ว้าว
เกิน 1,500
ถือว่าเรากินเยอะกันอยู่เนาะ
แต่ว่ามันเยอะมันเยอะมาก
24 รายการอะทั้งหมดอะ
โอ้ <laughs>
ต่างกันแบบ
อายุน้อยร้อยนี่100 โล
โอเคเราขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย
บ๊ายบายไอ้บายบายกล้องหน่อยบ๊ายบาย
<laughs> คือปิดคลิปเร็วๆแบบนี้เลย บ๊ายบาย